ตัวตัวใสอีกนะกุ้งมันบ่มีขี้เหงื่อแบบนี้ดิ
ว้า อืม
นี่ดิ มึงเนี่ยกุ้งทั้งนั้นเลยไหมมาดิ
โอ้นี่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 พี่น้อง อืม มีแต่กุ้งแบบนี้ ป๊าดพุ่นน่ะ
กุ้งล้วนเลย
แมวคุกมาให้พ่อหนุ่ยนะ
เป็นร้อยๆตัวเป็นพันตัวบาทเดียว
มาดิ บาทเดียว สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
พากันมาหาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้อง
สิพากันมาลากเงี้ยงคือเก่าจ้ะ
ลื้อคลอง
มาลื้อคลอง
หาปลา
ในร่องปาล์ม พี่น้อง หกขนาด ต้องเอา หนามทางขึ้นก่อน ค่อยๆพากัน ลากแง่งเอา หกอีหลี ปลาหันบ้อนตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่จ้ะ
มากันตั้งหลายคน
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิพากันฮื้อเอา หนามเอา กิ่งก้านปาล์มขึ้นก่อนจ้ะเดี๋ยวมารุ่นกันพี่น้องว่าจะมีปลาอย่าง มาพี่น้องมารุ่นกันแบบนี้ ฮื้อขี้เหื้อ หรือกิ่งมงกิ่งไม้ขึ้นเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เขาก็เป็นแบบนี้แล้ว เขาก็อยากเข้าไปสุดว่ะ
ค่อยลากไปพี่น้อง ถอยหลังไปเรื่อยๆเก็บกิ่งไม้ไปนำ มีอย่างไรเนาะ สมฮื้อคลองอยู่บ่
พระเจ้าจ้างฮื้อจักบาท
<laughs> เหมาฮื้อคลอง
พระเจ้าจ้างปลาจักตัว
มันบ้อนอยู่ปลาฮะหักสิปลาอย่าง มือนี่ก็ลมแห้งแห้งดีๆตาม
เฮ้ยพระเจ้าใครวะ เชิงๆนี่ พระเจ้ากินมัน
เออถูกต้อง
โอ้ขี่เอาห้างขนาดเนาะ
อืมนักขนาด
น่าจะสีเทา
ขยะ โอ้อันนี้
บาทแรกบาทแรกเอาขึ้น
ไปสั่ง แหน
เน่เลย
แหนนี่
ปุ๊ดปุ๊ด
โอ้โหโดดแล้ว
โดนเลย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบุชิดเลย
เอาก่อน เอาถึงแบบนี้
ตึกมือ
บาทแรกเนาะบาทสองคือสิง่าย บาทแรกนี่มันสิมี ขี้เหยื่อ กิ่งมงกิ่งไม้
นักขนาดเลยค่ะฮะ มาเกสจะก็มานะนี่
นักปลาบ่
ก็คือบ่มาสั่น
มันหนัก
นัก
รอดแล้วมั้ง
ได้เลย
ขึ้นเลยต้อมขึ้นเลยใช่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พุดต้อมขึ้นเลยก็ได้
ไม่ทันหรอก
ตีโค้งขึ้นเลยก็ได้
ลูกมันลงที่ข้าง ไหนอ่ะ เอา
โอ้ย ฝนตกหรือเป็นไง
เป็นไง มีอะไรไหม
เอาขึ้นมาเบิ่งดู
เป็นทาง
มีอะไรไหม มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
อือฮึ ปลาน้อยปลาใหญ่ขึ้นมาหมด
จับขึ้นไปเลยไหม ตุ้ม ตุ้มลงยัง
อุ้มมาเลย นักขนาด
นักขนาด
ละติดแล้ว มันมาขึ้นแล้ว ผิดทอง เฮ้ยโฮมโฮมโฮม
ยังมั้ง
โอ้ยบ่มีหยัง
เอาเดี๋ยวปลาบ้อนดิสะ <laughs>
อยู่ในอุ้มเขาบอกลูกปลาเข็งแล้วนะ ปลาเข็งว่าเว้ย ปลาเลี่ยมช้ำมีอย่างมาก เลี่ยมช้ำ
ปลาอันนี้ปลาขาวปลาแก้มซ้ำ
จุ้งเด้
ปลาซิวมีกุ้งวะ
บ่มี
บ่มีหยัง
ป่าบ่อนไปทางเด็กจะเบิดอ่ะ
ปลาบ่อนหยัง
มีบ่หลายพี่น้อง เอาเอาเดี๋ยวรุ่นบาทต่อไปจ้า
แม่เอาน้ำใส่ยัง
บาทนี้บ่หลายปานใด
ใส่ก่อนเดี๋ยวเอาใส่
โอ้เล่นไวแท้ อ๋อจะถูกเลยมันเข่าวะ
โดดแล้วปลาแก้มช้ำ บัดแล้วมันเบิ่งคือในในหันหลายบัดมาแล้วมันบ่หลายมันมันมีป่องค่ะ
เนาะ
อ๋อกุ้ง
กุ้งกันสุก
ปาด
มันขาว มาอีแม่มาเก็บกุ้งอยู่แล้ว
ย้ายมา
อ๋อมันมันคือใส่ถึงมันกุ้งวะ
ย้ายมาหนองเก่าพี่น้อง
ใส่บ่เมื่อเราขึ้นเมื่อแล้วเมื่อเอาเมื่อละขี้เหงื่อก็ได้
หนองเมื่อกี้เนี่ยบ่มีเลยย้ายมาหนองเก่าอีก
เดี๋ยวติ๊กเราฮอนจะไปเบิ่ง
อุ้ยลม
โอ้ปลาตองใหญ่กัน
กุ้งขนาดเลย
ฮะ
กุ้งขนาดเลย
เอามาหุ้มๆพี่
เลือกเอาเลย
ลุกลุกลุก <laughs> เอาหุ้มๆเลย
ใส่เครื่องหน้าเอง
กุ้งขนาดเอง
ตัวตัวใสอีกนะกุ้งมันบ่มีขี้เหงื่อแบบนี้ดิ
ว้าว อืม
นี่ดิ มึงเนี่ยกุ้งทั้งนั้นเลยไหมดูดิ
โอ้นี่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 พี่น้องอืม มีแต่กุ้งแบบนี้ ป๊าดพุ่นน่ะ
กุ้งล้วนเลย
แมวคุกมาให้เพิ่นหน่อยนะ
เป็นร้อยๆตัวเป็นพันตัวบาทเดียว
ดูดิ บาทเดียว
อีหยังแมงกะบี้นี่
ป๊าด มัน
ปาดไป
มันลงเบาะมันอากาศร้อนเลยมีส่วนเบาะลงน้ำ
เออ
ย่านอยู่
เย็นเนาะ
ปลาแค่นี้ก่อน
มันลงไปใต้น้ำเย็น
ดี เด้ มาแล้วหนึ่ง
อืมกระตองน้อยอีก
เออน้อยเอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยคือเก่ามา
ปล่อย
ปล่อยสระ
พี่น้อง
ที่เก่า
บ้านเรา
เออแม่นเอาไปปล่อยหนองบ้านข้างบ้านเราเอาไปก่อนบอกกิน
ไปไกล
พี่น้องกุ้ง
ขยายพันธุ์
กุ้งคือบ่เอาน้ำใส่ก่อนนี่
เสื้อหนา
เออ
เอาน้ำใส่ให้
พี่นะ
น่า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  น่ากุ้งครับ
พี่น้อง กุ้งอีหลีได้มือนี่หันได้
แยกเด้อกุ้งกับปลาซิวแยกแล้ว
อืม
แยกบ่เอาคนเก็บมาเพื่อเฮงนะ
มันหมานได้จักสี่ห้าบาทพระเจ้าว่า
เอาเก็บเก็บเก็บมือนี่เรามีคนมาเก็บนำ
ไป ชุบแป้งทอดเป็นแผ่นๆอืมกุ้งแผ่นฮะ
เออไอ้นั่นอ่ะ
กุ้งแผ่นนะเนาะ
มันจะแซ่บ
เมน มามาพี่น้อง
เอาบ่มีใบอาหารเด้อ
มาซอยกันเก็บก่อนจ้ะ
ใบหยัง
มันลุง
หลายอีหลี
อ๋อเล็บพุด
ใบหยัง
ใบเล็บพุด
เป็นอะไรใบเล็บพุด
เอาจะบ่เคยซื้อกินติ
ที่เขาทอดเขาเจ้าในทอดกุ้ง
ใบเล็บคุดนะนะที่เพิ่นปลูกข้างบ้านนะนะ
ที่มันเป็นใบชะแนกเลย
เป็นต้นไม้ประดับนำหนะ
มันแม่นใบ ที่มันปลูกที่ใต้นี่หนักนี่หนา
หน้าบ้านเฒ่าแก่หนะ
อ๋อนึกว่าเขาเจ้าใส่ใบหัวไอ้ใบ
ใช่นะไม่ใช่
กะเพราใช่ปะ
โแมน
นะ
ไม่แม่นอะ
เล็บคุดกะเพราก็ใส่
กะเพรา
โอ้ยกุ้ง
ก็
ตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่ทั้งนั้นเลย
อ๋อ
กุ้งไหม
มีต้อยเลยแม่มือนี้
กุ้งกุ้งปู ในมือให้แม่นเบิดเลย บาทแรกได้นี่ว่ามันขึ้นที่ซ้ำใดพี่น้องช่วยกันเก็บก่อนเดี๋ยวมารุ่นบาทต่อไปนะจ้า รุ่นบาทสองพี่น้อง กุ้งมือนี่ มานกุ้ง โอ้ยปลาตามผูมันขึ้น
มันหนีเลยเจ้าบ่ มันหนีอันนั้น หนีไง
มีแน่มีแน่ กุ้งบ่ เอาแต่กุ้งนี่แหละฉันเลย เอามารวมเป็นต่งเดียวอยู่ในน้ำ
เอาหันเลย เฮ็ดเป็นตุ่งแล้วก็เอามาเทเทเลย
ตะเวนพวมเที่ยงพี่น้องตอนกินย่างหนูแล้วเรามาหาอยู่หากินต่อ สิมาเอาในโครงแรกอะไรจ้ะแต่บ่มีปลาก็เลยกลับมาหนองที่เราเคยเอากัน เคยเอาปลากัน
เบิ่งขึ้นหลายในปลาจะบ่มี
ปลาตองกุ้งมือค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องค่ะ หอบขึ้นมาแล้ว หลายคือเกากุ้ง หลายขนาดเด้อบาทเมื่อกี้นี่ เทเลยเดี๋ยวไปลากโตะ
ที่เราจะไปโดดอยู่นี่ เอาปะตอง
อืมได้ปลาตองอีกแล้วตัวบักใหญ่
ตรงแล้ว ตัว
อุ๊ยเดี๋ยวสิปลา
ปลา
โอ้ยนั่งหมวก
ทำฟาร์มไหม
มีขี้เหงื่อรอบนะ
ใช้กุ้งตาม
อืม
จักเห็นแต่ขี้เหงื่อ มีอยู่แต่ว่ามันมีขี้เหงื่อ
อืมหลายคือเก่าพี่น้องกุ้งมันครับ ปนขี้เหงื่อ
เลือกเอา
ตัวใหญ่
บาทแรกเมื่อกี้เนี่ยได้หลายหลาย
เจ้าอย่าลงลึกไปเด้อเจ้าเด้อ
มาอีกแล้วว้าวรอบนี้ได้ปลาตอง
สองตัว
ใหญ่สองโต
อาทิตย์
บ่เบิดจักเทื่อปลาตองน้องนี่เนาะ
ตัวใหญ่พร้อมนะ คุณหนอ สี่ตัวนี่ตัวเท่ากันเลยได้หนิ
โคกเดียวกันเลยแสดงว่า
อืม
อืม ไปสี่ตัวละปลาตอง กุ้งนำ ลากต่อเรื่อยๆพี่น้อง แผนกลากทางนี้แผนกเก็บ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจ้า โอ้ปลาแก้มซับมาพี่ อืม อย่ามาแม่อย่ามาแม่ อือหือพุ่งขึ้นเลย
ปลาอย่างนี้เรียน ดังไงดินกี่เนี่ย เรียนที่
มียังเนี่ย มีแต่ขี้เหงื่อบ่ <laughs> จะพากันเมื่อแล้วพี่น้อง ลงไปล่างแย่งล่างโตแล้ว ลมกับแหงขนาดมือนี้ อุ้ยลมอีหลี ลมแบบ ลมแห้ง
ลมแห้ง
ลมหนาวเบิ่งใบไม้
ลมแรงลมแห้งกระแดง
<laughs> ลมแห้งลมกระแดงลมแบบนี้ค่ะน้ำแห้งไว
ผลงานของเราพี่น้องมาทางนี้ มันเลื่อมตามันบ่เห็น เห็นหมดเลยเรื่องกุ้ง
แม่นเอาอย่าปิดไว้กันมันกระโดด น้องหลายอีหลีเด้อ แต่สะออน มีอีก โบเซี่ยวเลยเอาขึ้นมานี่ค่ะ โอ้ เอามือเดียว
มือเดียวพี่น้อง
ปลากุ้งพี่น้อง
สอนขับมานี่แล้วหาอยู่หากิน
ปลาเด้ในปลาตองสีโตอะไรเนาะ
สอนกุ้ง ในปลาตองสี่ตัวโอ้ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยก้อยจะบ่นี่
ซาซิมิ
ซาชิมิ
มุม ก้อยในที่นี้คือมุมเลยซะบ่นี่
งานของเรา
นี่เลย อันนี้ปลาตอง
ตองตัวงามๆ
ได้ลาบหนึ่งยู ใส่นี่ สี่ตัว ได้ลาบหนึ่ง
แบบนี้
โอ้
หมานหมาน
ถ้าเบ็ดทอดทอดมันกะ
แต่อยากได้กิน ได้
ใส่แป้งจังหน่อยก็ได้หลายคือกัน
เนาะ ปลาสี่ตัวใส่แป้งอีกโลนึงแบบนี้ <laughs> ใส่ถั่วสักโลนึงแบบนี้เอาความคาวปลาพออย่างเดียว
น่ะ ที่เหลือทอดแป้ง
<laughs> เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า